ลังเข้าจับกุมทันที แต่ในขณะนั้นเองดูเหมือนว่ามีชายคนหนึ่งพยายามคิดที่จะหนีนะครับ แต่พอชายคนนี้เขารู้ตัวว่าเขาหนีไม่รอด ชายคนนี้จึงได้เริ่มสวดมนต์หาอัลเลาะห์ทันที ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าหน้าที่ได้เดินมาควบคุมตัวนะครับ และหลังจากนั้นไม่กี่วินาที นั่นแหละครับ มันคือผู้ก่อการร้ายที่ต้องการจะเข้ามาในอเมริกาเพื่อวางระเบิด และประเด็นก็คือมันยังมีพวกที่หนีเข้าอเมริกาได้สำเร็จแล้วนะครับ ทิ้งไว้เพียงแค่ผ้ารองละหมาดเท่านั้น แล้วพวกมันจะไปไหนกันต่อล่ะ สถานที่ที่พวกมันมา มันก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งนะครับในสหรัฐอเมริกา ก่อนที่พวกมันจะเข้าไปยืนประจำจุดของแต่ละคน และหลังจากนั้น จนเหลือคนสุดท้าย ซึ่งมันกำลังสวดหาอัลเลาะห์อยู่นะครับ แม่ลูกคู่หนึ่งก็ได้ขอให้มันว่าอย่าทำแบบนี้ แต่มันดูไม่สนใจเลยนะครับ แล้วก็เป็นไปตามคาด เปิดเรื่องมาก็เดือดแล้วนะครับ ในข่าวก็ได้รายงานถึงความโหดของพวกมันนะครับ และพวกมันก็หนีลักลอบข้ามชายแดนมาจากทางฝั่งของเม็กซิโก จากสิ่งที่เกิดขึ้นสหรัฐอเมริกาไม่อยู่เฉยแน่นอนครับ